Angel Channel ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆ ประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
อุ้ย
เต้นอีกพี่จุ๋ม
ฮะ
เขาบอกว่าเต้นอีกพี่จุ๋ม
คุณบุ๋มจริงช่วยกัน
โชว์หุ่นสับๆอะไร
เต้นช่วยกัน มาดิ
ไปเกณฑ์จะกินแล้วเนี่ย
เต้น3 รอบ4 รอบแล้วนี่
เขาก็บอกว่าน่ารักดีไง
ก็จำไม่ได้นึกออกปะ
ป่านนี้นอนนั่งแบบจริงๆฉันจะบอกให้ว่าผู้ชายน่าเอ็นดูมากฉันอยู่ธนาคารผู้ชายก็พยายามมากเลยพยายามจะโทรหาบอกว่า ถึงทะเลแล้วจะให้ดูทะเลฉันก็เลยหันไปหาพี่จุ๋มว่าพี่จุ๋ม <laughs> นึกออกปะทะเลก็แค่ทะเลพัทยาไม่ทะเลมาลดีฟนะวะ
เออยังค้างมาดีฟอยู่นี่
ใช่มาลดีฟก็ต้องแล้วแบบอยากจะโทรจังเลย
เออ
ซึ่ง
ไม่แล้วเขาไปทำไมอ่ะไปเที่ยวเหรอ
มันก็หาดที่อยู่ใกล้บ้านฉันแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นแหละ
เขาไปเที่ยวเหรอ
แล้วยังไม่วายค่ะ ผู้ชายก็เลยได้ทำการถ่ายรูปวิวห้องนอนมาให้ดู แล้วน่าสงสารมากดูเหงาไม่ไหว
แสงด้วยอ่ะแสงดูเหงามากเลยอ่ะ
สั่งวันนี้พี่เขาส่งพรุ่งนี้เลยนะคะ ของพี่เขานะ ส่งไวแกบอกว่าส่งไวนะคะ ใครจะเอานะ ไม่ต้องรอนานนะจ๊ะ
แล้ววันนี้เหมือนจะห่างกันไปต่างประเทศ ทำไมหนูยังงูหนูอย่างนี้ถ่ายรูปเดี๋ยวก่อนไปแล้วก็ถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราลงด้วยกันเดี๋ยวก็ทำแคปชั่น
มีคนบอกว่าให้เก่งกินโชว์ในเนี้ย
ข้างรักมา ก แล้วต้องอยู่จนวินาทีสุดท้ายมันจะห่างกัน แกเข้าใจปะ
เขาไปไหนสรุป
เขาไปพัทยาอะ เขาไปพัทยา
ไม่พี่ถึงเขาไปต่าง
ถ้าลูกไปเนี่ยหนึ่งมอเตอร์เวย์จะไปเซอร์ไพรส์เขาไหมพี่เก่งขับไปเซอร์ไพรส์เขาที่หน้าโรงแรมแล้วกลับไหม
ให้กบไปด้วย
ป่ะ
แล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องทำงานแล้วงานเนาะ
ไม่ต้องนอนเหรอ
แต่ต่างไง
อุ้ยเขาต้องดีใจมากเลยอะ
ไม่พอนึกว่าพูดเหมือนเขาไปต่างประเทศเลยอ่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงาน ถ้าพรุ่งนี้มีงานสักแบบ10 โมงหนูทำนะแต่พรุ่งนี้มันงานหนักด้วยไงถ้าเป็นถ่ายแค่แบบลง
เออ
TikTok ธรรมดาหนูไปแล้วนะหนูแบบ
เซอร์ไพรส์
ไปเซอร์ไพรส์แล้ว
ทั้งวันปะพรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้ ทั้งวันยันกลางคืนนะน่าจะพักก่อนหลับ
ใช่
เราไปเซอร์ไพรส์
กาแฟยังไม่กล้ากินเลย
พรุ่งพี่หาจริงนะ
เอางี้ แกล้งขับรถไปเป็นรถตู้แล้วก็เปิดประตูลงไปแต่ไม่ใช่หนูเป็นจุ๋มเดินลงไป
สวัสดีค่ะคุณพีท
คุณบุ๋มฝากความคิดถึงมาค่ะ ไปก่อนนะคะแล้วกลับ
อันนี้เซอร์ไพรส์กว่านะ
พี่พีคงแบบน้ำมันถูกเหรอหนู
อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพีท
ฉันก็อยากไปแกแต่ไปไม่ได้ฉันทำงานจริงๆเขาทำงานเก็บเงินสร้างบ้านอ่ะฉันก็ต้องทำงานเก็บเงินไปสร้างเพจว่าบิ๊กใหม่เหมือนกัน
ฉันเก็บเสื้อก่อนนะเสื้อมันตัวใหญ่จะไปเก็บให้มันเล็กๆ
แฟนสวยพี่พีทรักมาก
มีคนหัวเราะ
สวยไม่เท่าไหร่หรอกมีคนสวยตั้งเยอะแต่ว่าเสน่ห์มันก็ยากนิดนึงนะแก แล้วก็มารยาอีกอ่ะ เฮ้ย
พี่บีเขาตาแหลมมากเลยอะ สร้างสีสันให้พี่พีจริง
ช่วงเนี้ยถนัดขิงมากเลย
เขาน่าจะรู้แบบ อันนี้เนาะ
เรื่อง
ว่าคุณพีชชอบแบบไหนอย่างเงี้ย
ใช่ปะ
เขาก็เลยเลือกคุณบุ๋มไปซะ
ฉันฝากพี่แพรไปพี่แพรต้องเป็นหูเป็นตาให้ฉันอยู่ละ
อุ้ย
แต่แก ผู้ชายนี่นะฉันก็เลยพูดใหญ่เลยว่า ใช่สิพอจะไปนอนต่างจังหวัดอะไม่ใส่แหวนด้วยนะ ทำไมไม่ใส่แหวนเขาลืมไง วันนี้ฉันก็เลยได้สูทวอร์ซาเช่มาตัวหนึ่งเป็นการว่าเขาไม่ได้ใส่แหวนไปเขาซื้อสูทให้เลยแก ฉันเลยแบบ
ลืมมาบ่อยๆนะคะ
เหรอได้เหรอ
ลืมมาบ่อยๆนะแล้วผมก็แกล้งโมโหอย่างเงี้ยแล้วคุณพีทดูนะเพราะว่าคุณพีทดูไลฟ์สดอยู่
ฉันก็เลยได้โดยบังเอิญงงๆมันคือเรื่องจริงไง
ๆเออ
มันยังไงคนก็ต้องตัดไปนึกออกปะ อยาก อยู่ไต้หวันอยากสั่งทางไหนได้บ้างในตอตอไม่ขึ้นตะกร้าให้กดต้องให้คนที่ไทยกดไหม
ให้ญาติสั่งให้ ให้ญาติสั่งให้ค่ะ โซริสนะคะโซริส
ถ้าฝากพี่จุ๋มกดอ่ะก็จะบวกราคาเพิ่มค่าหิ้ว
แพงหน่อยนึงนะคะ
มีค่าฮิวด้วย
มีค่าหิ้ว
แพงหน่อยนึงนะดู
พี่พีไปกับแม่ค่ะแล้วก็ไปกับเพื่อนสาวอีก2 คนเพื่อนสาวคือเพื่อนผู้หญิงอีก2 คนเป็นเพื่อนที่เรียนกันด้วยกันหนูทำไมไม่ไปหนูไปไม่ได้หนูทำงานแม่ก็พี่พีเขาอยากให้หนูทำงานรักการทำงานเนี่ยหรอนี่ค่ะการทำงานมันเกิดขึ้นแล้ว